โอ้ยได้แน่ได้แน่ตัวใหญ่ กี่ตัวโอ้ยปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่เจ้า
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
เดี๋ยวเร็วโอ้ยเจ้านี่เจ้า
Roller coaster,
ฝูงนี่ ดู
make it through the day alright.
นี่เนาะ ขัน อันตีโดด
It seems a meal ticket is gone.
ออกไปเห็นเป็นจัดนักเจ้านี่สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หนึ่งปลามารุ่นตีใหม่เดิมนะเจ้าเนาะ เพิ่มเติมคือวันนี้มีคนเปิดมาจอมเบ็ดด้วยเจ้านี่ เปิดจอมเบ็ดตะข่ายเนาะเปิดเอาตะข่ายมัดตัวเหยื่อเจ้า เนาะ หันได้ปลาสร้อยปลาอย่างอยู่เจ้า วันนี้หญิงหนึ่งไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปเลยเนาะนึกว่าบ่มีป่าเจ้า แต่เมื่อกี้ปลาไหนตัวจัดใหญ่เลยปุ๊ดจำหญิงหนึ่งอ่ะตัวเป็นกิโลพุ่นน่ะ ก็เลยอยากเก็บบรรยากาศมาให้ดูเนาะ เพื่อนจะมีป่าใหญ่หลงเข้ามาเข้าจำให้พ่อง ก็จะได้รุ่นได้มวนอยู่เจ้า อ่ะยกมือเดียวพอ เยอะ โดดสิ น่ะตีหนึ่งจ๊อกกันน่ะ <laughs> ป่าในปุ๊ดหนึ่งอ่ะ โอเคเจ้าเดี๋ยวมันรุ่นด้วยกันเจ้า ปลาซิวตัวใหญ่ขนาดเจ้าดู ปลาซิวตัวใหญ่ขนาด ทำสองเซนกันนี่ ไม่ดู สร้อยนึกว่ามี โอ้เสียดายช็อตปลาในพุดจำอย่างหนึ่งตะกี้เจ้า เสียดายมาก ภาวนามาเข้าแหมสักตัวเนาะป่าใน <laughs> หญิงหนึ่งจะให้ดูติป่ายหญ้าท่านเจ้าติบัวลอยฮะเนาะ มันกระตุกเหมือนมีป่ากินมันเลยอ่ะ น่ะพอเด้อ น่ะน่ะเหมือนป่ากินตั้งหากตั้งต้นมาเลยเจ้า มันต้องมีปลาใหญ่อยู่นั้นแน่ๆ สักตัว เอ้ยนั่นไง ตัวใหญ่ ก็ ใส่งามอยู่นะเจ้านี่ดู มันมัน เดี๋ยวเด้อ ดู นี่เจ้าดู เต็มไม้เต็มมือ อ่ะออกหน้าเจ้า ไม่เข้าเหรอเออได้อยู่โอ้ยปลาแก้ว <laughs> ได้แต่ปลาแก้วปลากระจกจะให้ดูบรรยากาศหน้าฝาย เป็นจอมเบ็ดปลาสร้อยก็ได้อยู่นะเจ้านี่ คนไหนพอคนนั่งสาวขึ้นมาเนอะ อ่าหนึ่งตัว อยู่ในตะเออยู่ในอันตะแกรงนะเนาะ มันจะตะแกรงมันห้องมันก็ ตะไคร่ ป่านั่นเหมือนเข้ากำฝูงกันมั้ง ในมด โอ้เสียดายป่าในตะกี้เจ้าได้สักกำ ทุกทีอย่างหนึ่งจะเอายออันตาห่างตาสองเส้นเกิงเนาะ เอ็นยี่สิบมาตัวเจ้าวันนี้ดันลืมเจ้านี่เพราะว่าเมื่อวานนี้วันพระไม่ได้เอามาสักกำเนาะ เออไม่ได้มาตกจำกันเลยเอาตะกร้าออกเจ้าแม่เอาตะกร้าออก เอาของในตะกร้าออกกันเลยไม่ได้เอามาสักกำ ลืมขึ้นไปเลยว่าน้ำอาจจะนอง เสียดายมากอันนี้เป็นยอที่เจ้ายอปลาสร้อย ยกปลาสร้อยปลาซิว ก็เลย ได้แต่ปลาสร้อยปลาซิวขนาดปลาสร้อยปลาซิวเนี่ยมันจะได้กูกำเนอะเจ้านี่ ยาวเมินๆลงคลิปเตือนเนาะจะได้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ยังติดตามรับชมกันอยู่นะเจ้า บางคนก็อ่าตักมาว่านึกว่าโดนจระเข้กินไปแล้วอีหวะ <laughs> ยังอยู่ดีเจ้าแต่ว่ามันค่อยมีป่า วันนี้พอมีป่ากันเลย อยากเก็บบรรยากาศให้ดูเนาะ นี่ โอ้ไม่หมด กันแก้วใหม่เจ้านี่ยังไม่ชินเตือ แก้วใหม่ อาจำใหม่ ต้องเก่งใหม่ เลยบ่ค่อยชินเจ้า ยังเกะกะกะงักกะงักอยู่เนาะ โอ้ยได้แน่ได้แน่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ กี่ตัวโอ้ยปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่เจ้าแต่ละแต่ละ เด้อ เดี๋ยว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  เหนียวเหนียวเหนียว อยู่นี่เจ้า บอกว่าตัวใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเนอะตะกี้ปันไหนก็แค่เจ้านี่ โอ้ย โอ้ยกี่กิโลคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่เจ้า โอ้ตัวใหญ่ อยู่เนี่ยทำไมไม่เป็นปลาขาว มันก็ไปขังมันเจ้า มันมันมัน เมื่อกี้ปลาไหนกับตัวใหญ่จะแย่เจ้าปุ๊ดไปเลยเนาะ เรื่องเรื่องล้างจำดีกันเจ้า โอ้ยดีใจได้ช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูเจ้านี่ รุ่นต่อเจ้า โอ้ไปอะตัว ให้ดูกันช็อตยาวๆเลยนะเจ้าเนาะ ปลาสร้อยปลาน้อยอย่างก็มาถึงกับพกผ่านมาเจ้า ยกมันก็มาได้เนาะ ต้องสังเกตดูว่า ฟองป่ามันมาถึงไหนหรือป่ามันมาประมาณไหนเนี่ยเจ้า ยกมันแบบจะได้ก็นี่ นวลเจ้าไซสวยอยู่ อะไร นวลเจ้า ป่าไฟงามอยู่เจ้าวันนี้ วันนี้หญิงหนึ่งใจจำ อ่า สองต้องหรือสองปานนะเจ้าเนาะข้างนอกรอบนอกสองเซนด้านในเซนครึ่งเจ้า ใหม่หนึ่งจุดห้าแต่เนาะ <laughs> ตะกี้กลัวปลาดุกพุดขนาดอะ ปลาดุกดีหน่อยมันแบบพอ ตั้งจำแห้งเจ้า ถ้าเป็นปลาในปลาหลิมนี่พุดแน่นอนเจ้านี่ โอ้จำพุดนี่เลย เร็ว กอดเดียวเจ้า ได้นี่ได้นี่ โอ้ยเจ้าสองตัว ป่าเนี่ยนวลเจ้านี่ ใสสวย งามอยู่ ได้อยู่ ป่าเนื้อนวลเจ้ามันบโดดป่านี่ มันใส่งามอยู่นะเจ้านี่ อ๋ออ๋ออ๋อมันไม่โดดแต่มันก็รอด เดี๋ยวเดี๋ยว จับชีพ จับพุทธ เจ้า <laughs> เกือบหลุด โอ้ยังมาเข้าเป็นหมู่เป็นฝูงเจ้าคอหน่อยนี่ ได้ได้ช็อตเด็ดปลาสร้อยเจ้า อีนึงอยากได้ช็อตเด็ดแถมสักช็อตแล้วเจ้าเนาะ จะได้ปิดคลิปแล้วเจ้าหมายนี่ค่อนข้างจะช่ำละ <laughs> โอ้ป่าบอกค่อยมาใกล้แล้วเจ้านี่เดี๋ยวอีนึงจะได้เดินเตียว ซอกพอหมายอื่นเนาะ อืมมีป่าใหญ่มาเข้าแล้วเจ้าไปปลาน้อยยังมีอยู่เอาคำสวยเจ้านี่ ตอนเจ้าก่อนเปิดคลิปนี่เข้าเป็นฝูงให้อยู่เจ้า ตอนนั้นนวล ได้อยู่หกเจ็ดตัว ตอนนี้นี่ ป่านอาจจะหู้แล้วเดี๋ยวหนึ่งจะเปลี่ยนไปใกล้โมงอื่นก่อนเจ้า เดี๋ยวหนึ่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ อ่าอาจจะเข้าไปไลฟ์ไลฟ์สดใน TikTok ถ้าใครอยากเห็นภาคต่อของคลิปมีเอ่อคลิปนี้หรือวันนี้จะเข้าไปดูใน TikTok นะเจ้าเนาะ หลังจากไลฟ์เสร็จหญิงหนึ่งก็จะอัปโหลดลงในช่อง TikTok เจ้า ในในในไลฟ์เนาะ ไปใหญ่ออก กูบอลผิดบ่ถูกอยู่นี่ยิด เจ้าเดี๋ยวยกช็อตเอ่ยยกช็อตเด็ดว่ะยกทรงไพ่ สวยๆ มีอะไรหน่อย ตัว เจ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะ เดี๋ยวถ้าได้ป่าใหญ่ป่าหลวงจะลงให้ดูท้ายคลิปเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า โอ้ยเจ้านี่เจ้า <laughs> ฝูงนี่ ดู นี่เนาะ ขันอันตีโดดออกไปแห่งเป็นจัดนักเจ้านี่มันมันมันมาแล้ว ต้องได้สักฝูงเสียได้บ่ได้ช็อตเด็ดสักกำเจ้าตะกี้นี่ได้แห่มฝูงนึงแล้วเจ้า ขอจะนี่อีกหนึ่งขอเอามือกำซองเขาก็มา แตกไปเขาตอกเลยตะเกีย โอ้ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ย นี่ไงเจ้ายกมือเดียวดู นี่มันมันมันเจ้าดู ว้าว นี่หนึ่งต้องเอาดูให้ได้เจ้าหนึ่งช็อต นี่เนาะโอ้ตัวนั้นเอาไปเกิงละ เดี๋ยวเนอะ มันมันมัน